ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยครูจินพร นวลนุช สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันในการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องที่เรากำลังเรียนอยู่นะคะ ก็คือเรื่องของไตรยางศ์ ไตรยางศ์คืออะไร ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวออกเป็นสามส่วนตามระดับเสียงของพยัญชนะนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าอักษรสามหมู่ อักษรสามหมู่แบ่งเพื่ออะไร การแบ่งอักษรสามหมู่ก็เพื่อประโยชน์ในการนำไปผันคำ ทั้งนี้เพราะอักษรแต่ละหมู่มีความสามารถในการผันคำได้แตกต่างกัน อักษรสามหมู่จึงแบ่งออกเป็น อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ นักเรียนได้เรียนเรื่องอักษรกลางและอักษรสูงไปแล้ว นักเรียนยังจำพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางและอักษรสูงได้หรือยังคะ อักษรสูง อักษรสูงคือพยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติ ซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผันเสียงวรรณยุกต์ในแบบเดียวกัน อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวคือ ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา สอเสือ ษอฤๅษี และหอหีบ ในการท่องจำเด็กๆจำได้อยู่ไหมคะว่าท่องอย่างไร หลักการจำอักษรสูง ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ผีคือผอผึ้ง ฝากคือฝอฝา ถุงคือถอถุงและฐอฐาน ข้าวคือขอไข่และขอขวด สารคือพยัญชนะศอศาลา ษอฤๅษีและสอเสือ ให้พยัญชนะหอหีบ ฉันคือพยัญชนะตัวฉอฉิ่ง การผันวรรณยุกต์ อักษรสูงสามารถผันวรรณยุกต์ได้สามเสียงคือ เอก โท จัตวา และพื้นเสียงของวรรณยุกต์นะคะ จะมีอยู่ห้าเสียงก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา การผันวรรณยุกต์พยัญชนะหรือคำที่เป็นอักษรสูง จะผันได้เพียงสามเสียง เช่น ข่า ค่า ขา นักเรียนลองฝึกอ่านนะคะ ข่า ค่า ขา และนักเรียนสังเกตเสียงของวรรณยุกต์และรูปวรรณยุกต์นะคะ เสียงเอกจะมีวรรณยุกต์เอก เสียงโทวรรณยุกต์โท ส่วนเสียงจัตวาจะเขียนในรูปของสามัญ เสียงจัตวาจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านอีกหนึ่งเที่ยวนะคะ ข่า ค่า ขา ผ่า ผ้า ผา พออ่านได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปอักษรกลาง อักษรกลางคือพยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติเป็นเสียงกลางทั้งหมด ซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผันเสียงวรรณยุกต์ไปในแบบเดียวกัน ซึ่งอักษรกลางมีพยัญชนะเก้าตัวคือ มีตัวอะไรบ้างยังจำได้อยู่ไหมคะ เรามาดูกันนะคะ อักษรกลางมีพยัญชนะเก้าตัวก็คือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ซึ่งหลักในการท่องจำอักษรกลางจำได้ไหมคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ก็คือพยัญชนะตัวกอไก่ จิกก็คือจอจาน เด็กก็คือตัวดอเด็กและดอชฎา ตายก็คือตัวตอเต่าและตอประตัก บนก็คือพยัญชนะตัวบอใบไม้ ปากก็คือพยัญชนะตัวปอปลา และโอ่งก็คือพยัญชนะตัวออ่างนั่นเอง เอาละต่อไปมาดูการผันวรรณยุกต์อักษรกลางกันนะคะ อักษรกลางสามารถผันเสียงวรรณยุกต์ได้ห้าเสียง ก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ตัวอย่างคำ เช่นคุณครูให้คำว่ากามา คำว่ากาก็จะผันเสียงได้เป็น กา กา ก้า กา กา คำว่าบานก็จะผันเสียงได้คือ บาน บ่าน บ้าน บ้าน บาน นักเรียนฝึกผันเสียงกับคุณครูนะคะ กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า บาน บ่าน บ้าน บ้าน บาน คุณครูทบทวนอักษรสูงและอักษรกลางแล้ววันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องอักษรต่ำกันนะคะ พยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆตั้งใจฟังและตั้งใจเรียนให้ดีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปชมคลิปความรู้ที่คุณครูนำมาฝากเลยค่ะ
อักษรต่ำ
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนบากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะ
สี่สิบสี่ตัว
สามหมวดรวมกันพยัญชนะ
สี่สิบสี่ตัว
จากเพลงพยัญชนะและไตรยางศ์เรามาดูกันนะคะ ว่าพยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำมีอะไรบ้าง เริ่มจาก คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา หอนกฮูก เรามาดูกันนะคะ ว่าถ้านำอักษรต่ำไปผันจะเป็นอย่างไร อักษรต่ำสามารถผันวรรณยุกต์ได้สามเสียงคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี เมื่อพร้อมแล้วเรามาผันไปพร้อมๆกับตัวอย่างคำต่อไปนี้กันเลยนะคะ คำว่านา ผันได้เป็น นา หน้า น้า คำว่าทา ผันได้เป็น ทา ท่า ท้า คำว่างา ผันได้เป็น งา ง่า ง้า คำว่าฟา ผันได้เป็น ฟา ฟ้า ฟ้า คำว่าซึง ผันได้เป็น ซึง ซึ่ง ซึ้ง คำว่ายุง ผันได้เป็น ยุง ยุ่ง ยุ้ง คำว่าโซ ผันได้เป็น โซ โซ่ โซ คำว่าเทา ผันได้เป็น เทา เท่า เท้า มาถึงตอนนี้น้องๆคนเก่งลองบอกสิคะ ว่าอักษรต่ำผันได้กี่เสียง มาดูคำตอบกันนะคะ ว่าน้องๆจะตอบถูกหรือเปล่า อักษรต่ำสามารถผันได้สามเสียงค่ะ คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี อักษรต่ำนั้น เมื่อเราผันด้วยวรรณยุกต์เอก จะออกเสียงโท และถ้าผันด้วยวรรณยุกต์โท จะออกเสียงตรี เช่น คำว่าทา ผันได้เป็น ทา ท่า ท้า คำว่าทา พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าท่า ผันด้วยวรรณยุกต์เอก จะออกเสียงโท คำว่าท้า ผันด้วยวรรณยุกต์โท จะออกเสียงตรี ผันอักษรต่ำเป็นแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ เรามาผันอักษรต่ำกันต่อนะคะ โดยคราวนี้จะเป็นอักษรต่ำที่มีตัวสะกดค่ะ คอน ผันได้เป็น คอน ค่อน ค้อน ทอง ผันได้เป็น ทอง ท่อง ท้อง นอง ผันได้เป็น นอง น่อง น้อง ฟอง ผันได้เป็น ฟอง ป้อง ฟ้อง มวล ผันได้เป็น มวล ม้วน ม้วน ทุ่ง ผันได้เป็น ทุง ทุ่ง ทุง แลง ผันได้เป็น แลง แล่ง แล้ง รอง ผันได้เป็น รอง ร่อง ร้อง ช้าง ผันได้เป็น ชาง ช่าง ช้าง พาน ผันได้เป็น พาน พ่าน พาน ราง ผันได้เป็น ราง ร่าง ร้าง ราย ผันได้เป็น ราย ร่าย ร้าย ก่อนจากกันวันนี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับการผันอักษรต่ำกันนะคะ อักษรต่ำผันวรรณยุกต์ได้สามเสียงคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ผันด้วยวรรณยุกต์เอกจะออกเสียงโท ผันด้วยวรรณยุกต์โทจะออกเสียงตรี เช่น คำว่าทา ผันได้เป็น ทา ท่า ท้า คำว่าทา พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าท่า ผันด้วยวรรณยุกต์เอก จะออกเสียงโท คำว่าท้า ผันด้วยวรรณยุกต์โท จะออกเสียงตรี ทบทวนการผันอักษรต่ำแล้ว ก็มาทำกิจกรรมสนุกๆ เพื่อทบทวนกันนะคะ รู้จักกับอักษรต่ำและการผันอักษรต่ำแล้ว คนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
นักเรียนได้ชมคลิปความรู้เรื่องอักษรต่ำไปแล้วสนุกไหมคะ อักษรต่ำมีพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มของอักษรต่ำทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว โอ้โห นักเรียนจำได้ไหมคะเนี่ย ตั้ง ยี่สิบสี่ ตัวแน่ มีตัวอะไรบ้างมาฝึกท่องกับคุณครูนะคะ พยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มของอักษรต่ำมี คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอผู้เฒ่า ทอมณโฑ นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนกฮูก อักษรต่ำนั้นสามารถแบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและต่ำคู่ดังนี้ อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ก็จะมีพยัญชนะต้นสิบตัวได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และรอจุฬา ส่วนพยัญชนะต่ำคู่นะคะ ก็จะมีสิบสี่ตัวได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา ฮอนกฮูก หลักการจำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ก็จะมีการท่องจำคือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลก นักเรียนลองท่องตามครูนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลก ต่อไปหลักการจำอักษรต่ำคู่นะคะ หลักในการท่องจำก็คือ พ่อค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ นักเรียนลองฝึกท่องนะคะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ นักเรียนคะ ถ้าเรายังจำอักษรต่ำไม่ได้เราจะทำยังไงคะ นักเรียนก็มาฝึกท่องบ่อยๆนะคะ จะได้คล่องขึ้นและจำได้นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกัน อักษรต่ำผันวรรณยุกต์ได้สามเสียงก็คือเสียงสามัญ โท ตรี ในอักษรต่ำนั้นจะมีรูปและเสียงไม่ตรงกัน คุณครูยกตัวอย่างคำว่า คา คออาคา เวลานำมาผันเสียงวรรณยุกต์จะได้ คา ค่า ขา อ่านอีกอีกหนึ่งครั้งนะคะ คา ค่า ขา เรียนสังเกตเสียงนะคะ คา เสียงสามัญ ค่า เสียงโท แต่เขียนในรูปของวรรณยุกต์เอก เสียงตรี เขียนรูปวรรณยุกต์โท ต่อไปคำว่ามา ผันเสียงวรรณยุกต์ได้คือ มา ม่า ม้า มา ม่า ม้า การผันเสียงวรรณยุกต์อักษรต่ำรูปและเสียงไม่ตรงกันนะคะ ได้เสียงอะไรบ้างนะคะ มีเสียงสามัญ เสียงโทรูปเอก เสียงตรีรูปโท เมื่อเรียนไปแล้วนักเรียนตอบคำถามได้ไหมคะ การแบ่งพยัญชนะออกเป็นสามหมู่ที่เรียกว่าไตรยางศ์มีความสำคัญอย่างไรคะ ก็เพื่อที่เราจะได้นำไปผันเสียงวรรณยุกต์คำแต่ละคำได้ถูกต้องค่ะ ต่อไปคุณครูมีคลิปการผันวรรณยุกต์คำมาให้นักเรียนดูนะคะ เทคนิคการผันเสียงวรรณยุกต์คำทำได้อย่างไร ไปชมได้เลยค่ะ
เห็นไหมคะว่าการใช้วรรณยุกต์ในคำหนึ่งคำทำให้ความหมายเปลี่ยนไปจริงๆ ถ้าอย่างนั้นน้องๆจะต้องผันวรรณยุกต์ด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้พี่ก็มีเทคนิคการผันวรรณยุกต์มาฝากค่ะ ให้น้องๆชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วค่ะ หันฝ่ามือเข้าหาตนเองแบบนี้ เราจะให้นิ้วโป้งของเราเป็นเสียงสามัญ ให้นิ้วชี้เป็นเสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก ให้นิ้วกลางเป็นเสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท ให้นิ้วนางเป็นเสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และให้นิ้วก้อยของเราเป็นเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา เอาล่ะ ออกเสียงนับตามกันอีกครั้งนะคะ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา เรามาแทนเสียงวรรณยุกต์ด้วยคำว่า ปากันดีกว่านะคะ คำว่าปา ซึ่งเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ น้องๆช่วยกันผันคำว่า ปานะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า น้องๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้ กลับไปทบทวนด้วยการลองคิดดูสิว่า คำต่างๆที่น้องๆใช้ในชีวิตประจำวัน ผันด้วยเสียงวรรณยุกต์ใด รับรองว่าน้องๆจะต้องผันวรรณยุกต์ได้อย่างแม่นยำและถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ เวลาของความสนุกในวันนี้หมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ เรามาทดสอบความรู้กันนะคะ การบ้านวันนี้อักษรต่ำให้นักเรียนนะคะทำในเอกสารประกอบการเรียนรู้หน้าที่ สิบห้า นะคะ และเอกสารประกอบการเรียนรู้หน้าที่ สิบหก ตอนบนค่ะ ถึงแค่การผันเสียงวรรณยุกต์คำนะคะ ในการเขียนงานให้นักเรียนตั้งใจเขียนงานด้วยลายมือบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ถ้าทำผิดลบงานขอให้ลบให้สะอาดนะคะ ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านคำในบทเรียนด้วยนะคะ หมั่นทบทวนบทเรียนด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ